สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox วันนี้เราอยู่ใน map Hide and Seek One Color นะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าเกมจะให้ซ่อนเป็นสีหรือว่ายังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาลองพร้อมกันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับ ทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ตอนนี้เราจะเริ่มเกมแล้วนะครับ เขามีให้เลือกครับ game mode Classic Mode กับ Infect Mode เหมือนเขาจะเลือก Infect กันนะครับหนึ่งหรือสองครับ คนหาครับเขาให้เลือกคนหา ดูครับ ใครจะเป็นคนหา จริงๆ People Bunny สองพันสิบเจ็ด ครับ เป็นคนหา โอเคครับ คนอื่นเป็นคนซ่อน นี่เลือกด่านครับ อันนี้ผมจะไม่เลือกนะครับ จะให้คนอื่น ให้ทุกคนเลือกครับ เหมือนจะได้ด่านแบนๆมาครับ นี่ครับ อันนี้เราต้องเก็บเหรียญ อ๋อ ถ้าเราเข้าไปใกล้สีเราจะกลายเป็นสี สีของอันนั้นครับ เราก็ต้องซ่อนครับ อ๋อ แบบนี้นี่เอง โอเคครับ เราหาที่ซ่อนครับ อันไหนได้บ้าง เราเก็บเหรียญก่อนครับ เรายังไม่เห็นครับว่าเขาอยู่ไหน ซ่อนสีเหลืองครับ อ๋อ เขาบอกให้เราไปซ่อนสีที่สีเขียวครับ อันนี้คือเขียวไหมไม่เขียว คนละเขียวเขาบอก นู้นหรือเปล่า อันนู้นหรือเปล่า ไหนคือคนหาครับ นู่นครับ เจอแล้วครับ คนหา แต่เราต้องซ่อนนี้ก่อนครับ เฮ้ย มองไม่เห็นครับ เราต้องซ่อนตรงนี้ครับ คนหาเขาไม่รู้ยืนทำอะไรครับ แต่เราต้องอยู่ใกล้สีเขียวไว้ครับ ซ่อนไว้ก่อนครับ โอเคครับ ต่อไปสีเหลือง โอ้ยโอ้ยเราติด เราติด เหมือนทุกคนจะกลายเป็นคนหาไปกันแล้วหรือเปล่าครับเนี่ย ทำไมมันถึงขึ้นว่า seeker ไม่เป็นไรครับ เราซ่อนของเรา นี่เราซ่อนมิดไปครับ ไม่เห็นมีใครมาหาเราเลย ปึ๊บ ต่อไปเป็นสายรุ้งครับ อันนี้ครับ ซ่อนครับ สีเขียวครับ เราต้องมาหาสีเขียว ซ่อน นี่ครับ เราซ่อนตรงสีเขียวไว้ครับ ไม่เห็นมีใครมาหาเราเลยครับ หรือว่าเราซ่อนมิดเกินไป เราเกาะอยู่ใต้นี้ได้ครับ เนียนๆครับ วันนี้คือเขาหาหรือเขาซ่อนครับเนี่ย สีน้ำเงิน สีน้ำเงินครับ สีน้ำเงิน นะครับ สีน้ำเงินอยู่ฝั่งนู้น ไปครับ โอ๊ยโอ๊ยติดอะไร โอ๊ยติด ผมติดครับ ผมติดอยู่ในล้อครับ ไปครับ สีน้ำเงินอยู่ตรงนี้ ไปครับ ไปครับ นี่ครับ ได้แล้ว นี่ครับ เสร็จแล้ว ผมซ่อนมิดเกินไป เขาจับผมไม่ได้ เขาน่าจะกำลังหาคน คนอื่นอยู่ครับ โอเค เดี๋ยวเราลองหาใหม่ครับ รอห้องก่อนครับ อันนี้เราได้เงินหรืออะไรมาซื้อบ้างไหมครับ ไม่เห็นจะได้อะไรเลย อ๋อ เราได้มาแปดเหรียญ อ๋อ ก็คือต้องเก็บ เราต้องเก็บร้อยเหรียญครับ จะเก็บถึงแล้วครับ ซ่อนครับ สีเหลือง เอาเราเจอสีเหลืองพอดีครับ โอเค เราซ่อนตรงนี้ก่อนครับ เหมือนจะใกล้เกินไปนะครับ อันนี้หรือเปล่าครับ คนหา ไปที่อื่นก่อนดีกว่าครับ ไม่งั้นเราโดนจับแน่เลย ไปครับ เราขึ้นไปข้างบนก่อน เราต้องซ่อนสีดำ นี่ครับ ซ่อนไว้ครับ สีน้ำเงิน อันนี้ อันนี้ได้ไหมครับ ได้ครับ โอเค เราหลบอยู่หลังนี้ครับ อันนี้คือคนหาหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้ เราถูกจับแล้วครับ ตอนนี้เราพอถูกจับเราก็จะกลายเป็น Seeker นะครับ โอเค แล้วเราก็ต้องวิ่งหาคนครับ ใครที่หลบซ่อนอยู่ คุณหลบซ่อนอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนนะ ตอนนี้ Seeker เหมือนกัน ไหนครับ เขาซ่อนอยู่ไหน ซ่อนอยู่ตรงไหนนะ อะ มีคนรอดไปได้คนหนึ่งครับ โอเค เดี๋ยวเราลองอีกตาดีกว่าครับ ผม ผมได้เป็น Seeker ครับ คนแรก ใครจะได้เป็น Seeker อีกคนหนึ่งครับ หกสองหกครับ หกสองหก ดับเบิลยู มา หนีให้ดีๆนะครับทุกคน ผมตามจับจริงๆนะครับ มาครับ ถึงเวลาของเราแล้ว คนนี้เขามาวิ่งหลอกล่อเราครับ เราต้องจับเขาให้ได้ครับ ไปไหน โดนซะ อ้าว โดนไหม โดนแล้วครับ เรียบร้อย โอเค มีคนซ่อนอยู่ตรงนี้ครับ ตามจับ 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 โดน โอเค ผมเอาจริงนะครับ ซ่อนดีๆนะครับ ไม่งั้นโดน เอ๊ะ เนียนๆอยู่ตรงนี้นะ เอ้ย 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 หายไปไหนแล้ว เอ๊ะ ผมเห็นอะไรในนี้นะ ถูกจับแล้วครับ เอ๊ะ นี่ Seeker หรือไม่ใช่ โดน โดนจับซะ ไปครับ อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหน คนนั้นโดนหรือยังครับ ที่วิ่งอยู่ตรงนั้น โดนหรือยัง อยู่ในนี้หรือเปล่า ไม่มี มีไหมในนี้ แถวนี้มีหรือเปล่า เอ๊ะ เขาไปซ่อนไหนนะ เขาซ่อนอยู่ตรงไหนนะ เอ๊ะ เอ๊ะ ผมจะขึ้นจากตรงนี้ยังไงครับเนี่ย โอเค ขึ้นได้แล้ว หายไปไหนนะ ซ่อนอยู่ตรงไหน ข้างบนหรือเปล่า โอ้ย จับไม่ทันครับ โอ้โห ขาดคนหนึ่ง เอาใหม่ครับ อ่า หม้อนี้ดำไหมครับ หม้อนี้ซ่อนได้ไหม โอเค ได้ เนียนๆเลยครับ อันนี้ไม่มีใครมาแน่นอน อีกหนึ่งนาทีครับ เฮ้ย มีคนมาครับ หนีก่อนครับ เขาวิ่งลงหม้อเราวิ่งขึ้นครับ เขาวิ่งลงเราวิ่งขึ้นครับ ติดครับ ติดไหม ติดไหม เด้งครับ ขึ้นครับ ขึ้นครับ เฮ้ย เฮ้ย เด้ง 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 ปุ๊บ ลงครับ เด้งใหม่ครับ ขึ้นครับ ขึ้น ขึ้นครับ ขึ้น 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 วิ่งลงครับ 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 วิ่งขึ้นครับ วิ่งขึ้นครับ วิ่งลง วิ่งลง วิ่งขึ้น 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 หนี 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 ลงลิ้นชักครับ ลงไม่ได้ครับ เด้งขึ้นใหม่ครับ หลบครับ เอ้า ลงใหม่ครับ เขาขึ้น เราลงครับ ขึ้นครับ ไปไมโครเวฟครับ ไปครับ ไป ไปครับ วิ่ง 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 ไม่มีใครกล้าตามผมหรอกครับ เก่งครับ อ้าว ผมเป็น seeker ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย ถึงว่าเขาไม่ตามผม อ่า รอดไม่ทัน มีคนรอดคนหนึ่งครับ เราหลบไม่ทันครับ เราเก็บเหรียญเลยครับ ปึ๊บ ด้วย ปึ๊บ นี่ครับ เก็บเหรียญครับ ไป อ้าว เหรียญหมดแล้วครับบนนี้ เก็บข้างล่างครับ เก็บข้างล่าง ตอนนี้เราครบร้อยเหรียญแล้วครับ โอเค เดี๋ยวจบตอนนี้เราไปซื้อสัตว์เลี้ยงกันครับ ไปไปไป เวทนี่อยู่ไหนครับ เวทนี่อยู่ตรงชีสครับ เขาทำอะไรครับ ไม่หาเหรอ เขาหาอยู่ครับ แต่เขาหาไม่เจอ อ่า สีชมพู สีชมพูอยู่ตรงไหน ไปไปครับ ไปไป นี่ครับ อันนี้ อันนี้เป็นสีชมพูไหม นี่ครับ โอเค เราซ่อนตรงนี้ครับ เบทานี่อยู่ฝั่งนี้ครับ อยู่ตรงซิงค์ล้างจาน เขากำลังวิ่งมาครับ นู่นครับ เราซ่อนอยู่ตรงนู้น แต่เราเปลี่ยนสีครับ เขาวิ่งมาแล้วครับ เราไปที่อื่นดีกว่า นั่นครับ เขาวิ่งตามคนนั้นไปแล้ว เฮ้ย เราตกครับ นู่นครับ คนนั้นจะโดนไหม นู่นครับ นู่นครับ เขาวิ่งไล่กันอยู่ เดี๋ยวเราหลบทางนี้ก่อนครับ นี่ครับ เราต้องสีเขียว นี่ครับ โอเค ต่อไปสีชมพูครับ ข้างล่างนี้ ดีกว่า โอเคครับ เราซ่อนอยู่ตรงนี้ครับ เขาวิ่งมาแล้วครับ เราหลบก่อนครับ เขาลงไปแล้วครับ คนนั้นเป็น seeker หรือเปล่า นะครับ เขาวิ่งอยู่ข้างล่าง เขาจับได้แค่สองคนครับ เมทานี่จับได้สองคน คนอื่นรอดครับ มาครับ เดี๋ยวเราลองมาซื้อสัตว์ตรงนี้กันครับ Open ดูครับ เราจะได้ตัวอะไร ตึ้ง เราได้ตัวอะไรครับเนี่ย แล สุนัขจิ้งจอกหรือเปล่า หน้าตาเหมือนอยู่ครับ โอเคครับ แล้วยังไงครับ ใช้ยังไงครับ Equip นี่ครับ เรามีสัตว์เลี้ยงแล้ว เก็บเหรียญครับ เก็บเหรียญ ไปไปไปเก็บเหรียญ Seeker มาหาเราแล้วครับ เราต้องไปอยู่ที่สี ไม่ใช่เขียวนี้ อีกเขียวหนึ่งอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเราดูก่อนครับว่า Seeker อยู่ตรงไหน นี่ครับ อยู่ฝั่งนี้ เราอยู่ตรงอ่างซิงค์เขาอยู่ตรงไหนครับ เขากำลังมาอ่างซิงค์ครับ นี่คือเราครับ เขาอยู่ฝั่งนู้นครับ เราไปครับ วิ่งหนีก่อน หนีครับหนี เขาวิ่งมาแล้ว ไปขึ้น เขาวิ่งมาแล้วครับ เขาไปอยู่ไหนแล้ว เขาอยู่โต๊ะตรงกลาง อยู่ตรงไหนครับ ตรงไม้กวาด น่าจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เราไปหาสีที่ซ่อนดีกว่า สีที่ต้องซ่อน สีอะไรนะ อันนี้เขาเรียกเขียวอะไรครับ โอ้ย โอ้ย ขึ้นไม่ได้ ไปครับ วันนี้มีเขียวนั้นไหม ไม่มีเขียวนี้เลยครับ Seeker อยู่นี่ครับ เขาขึ้นมาหาเราไม่ได้ ขึ้นได้นี่ครับ ตรงนี้มีที่เด้ง แต่เขาไม่มานะครับ เขายืนทำอะไรไม่รู้ ฝั่งนู้นคนเยอะครับ เขาเลือกฝั่งนู้น เอ้า เขาไม่จับ โดนแล้วครับ ตัวแตกไปเลย เฮ้ย หนีก่อน เขาจะมาฝั่งนี้แล้วครับ เฮ้ย เขามาแล้วครับ เราตกลงมาตรงที่ไอ้นี่หน้าเขาพอดี เขาจับเราไม่ได้ครับ เขาคิดว่าเราขึ้นไปข้างบน ตอนนี้เขาน่าจะตกไปอยู่ในนี้ครับ ขึ้นมาไม่ได้ ไปครับ ไปขึ้นดีกว่า เขาตามมาแล้วครับ นี่ครับ เขาอยู่ข้างล่าง เรียบร้อยครับ เขาจับได้คนเดียว โอเคครับ วันนี้เราซื้อสัตว์ได้แล้ว วันนี้ก็คงต้องขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ กับเกม Hide and Seek One Color ถ้าทุกคนชอบยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อให้ได้รับการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ